ทุกคนครับวันนี้มีแบบฝึกหัดมาฝากนะครับนานๆทีผมจะนำแบบฝึกหัดการ solo ด้วยเทคนิคบนกีตาร์ไฟฟ้าเนี่ยมาแนะนำกันส่วนมากจะเป็นกีตาร์โปร่งเน้นพื้นฐานง่ายๆสำหรับนักกีตาร์มือใหม่ใช่ไหมนานๆทีเอาสักหน่อยนะครับผมเล่นใน A minor นะครับ ดังนั้นนะครับโน้ตที่จะใช้ก็จะต้องมาจากสเกล A minor หรือว่าสเกล C major นะครับ ผมมีหลักนะครับมาอธิบายง่ายๆเมื่อฟังตรงนี้เข้าใจแล้วจะสามารถเล่นแบบฝึกหัดนี้ได้ง่ายตามจริงแบบฝึกหัดไม่ได้มาทั้งหมดนะครับมาแค่ชุดนี้นะครับมาแค่ชุดนี้ มาแค่ชุดนี้นะฮะคือหนึ่งละให้แบ่งโน้ตออกเป็นชุดครับชุดละ6ตัว แบ่งออกเป็นชุดละ6ตัว2ก็คือให้ดีดแบบ alternate picking หรือว่าดีดแบบสลับฟันปลาครับก็คือดีดลงขึ้นลงขึ้นลงขึ้นนะฮะนั่นเอง ต่อมานะครับโน้ตแรกของแต่ละชุดจะเป็นโน้ตตัวเดียวกันเสมอทุกครั้ง นั่นก็คือโน้ต A บนสายเปิดสาย 5 เวลาดูแท็บเนี่ยมันจะเป็นเลข0นะครับเขาจะเขียนเลข0ไว้ตรงเส้นที่5อยู่แค่ตรงนี้เท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ผมจะเพิ่มเทคนิคการอุดสายด้วยสันมือขวาเข้าไป เพราะว่าผมมองนะฮะถ้าไม่อุดสายบางทีเราเล่นลูกแบบนี้ โดยเฉพาะบนสายเบสเนี่ย เสียงมันจะค่อนข้างรัวๆกันผมว่ามันไม่หนักแน่นมันไม่ดูกระชับนะฮะอันนี้อาจจะเป็นมุมมองความชอบรสนิยมส่วนตัวนะแต่พออุดสายเข้าไปปุ๊บเนี่ย ผมว่ามันหนักแน่นดีไงนะครับก็เพิ่มตรงนี้เข้าไปเนาะนะครับแบ่งเป็นชุดถ้าทำช้าๆจะเป็นประมาณนี้ชุดแรกนะ1 2 3 4 5 6ก็คือ0 3 5 7 5 3นะครับชุดต่อมาก็จะเป็น0 5 7 8 7 5ชุดต่อมาก็จะเป็น0 7 8 10 8 7ชุดต่อมาก็จะเป็น0 8 10 12 10 8ชุดต่อมาก็จะเป็น0 10 12 14 12 10ชุดต่อมาสุดท้ายก็จะเป็น0 12แล้วก็14แล้วก็ลงไปสายที่4เฟสที่12แล้วก็เฟสที่14แล้วก็ไปสายที่3เฟสที่12แล้วก็มาจบที่1 2 3 4 5 6แล้วก็ ไอตัวสุดท้ายเนี่ยไวบาโต้หรือว่าเขย่าขยี้สายสักหน่อยก็ได้นะครับระหว่างทางจากนั้นไปเพื่อนๆจะใส่ลูกอะไรไปก็แล้วแต่นะครับพอจบเท่านี้ไปเนี่ย ก็แล้วแต่ตรงนั้นนะฮะแต่เรามาโฟกัสที่นี่แหละครับแบบฝึกหัดนี่แหละครับที่ผมแนะนำไป เริ่มจากช้าๆฝึกกับ metronome ก็ได้นะครับมันจะได้ง่ายดี ผมว่าแบบฝึกหัดนี้เหมาะกับ คนที่อยากจะลองฝึกเริ่มต้นการปั่น speed picking เนี่ยจนใช้ความเร็วเยอะๆในการ solo เนี่ยน่าจะเหมาะเพราะว่าหนึ่งละ มันดีดบนสาย ใหญ่ก็คือสายเบสเนี่ยผมคิดว่าสำหรับมือใหม่นะมันน่าจะง่ายนะครับเพราะว่าเส้นมันใหญ่มันน่าจะง่ายกับการลงน้ำหนัก pick ในการคิดแบบฝึกหัดตรงนี้มานะครับ สองก็คือความง่ายมาจากการเล่นบนสายเดียว เป็นสายใหญ่แล้วก็เป็นสายเดียวด้วยนะครับอันนี้น่าจะเล่นง่ายตอนแรกเนี่ยผมไม่ได้คิดเป็นแบบฝึกหัดนี้นะตอนแรกผมคิดเป็นอย่างเงี้ย อะไรอย่างเงี้ยแต่ผมคิดว่าสายเล็กมันน่าจะควบคุมยากหรือเปล่าสำหรับเพื่อนๆมือใหม่ไงถ้าเป็นสายใหญ่เนี่ยมันน่าจะคุมง่ายกว่า <laughs> หรือว่าคิดไปเองก็ไม่รู้นะครับดังนั้นก็ลองนะครับเอาไปฝึกเอาไปต่อยอดกันดูนะครับสำหรับผู้ที่เริ่มต้นอยากจะลองปั่นนะครับ